ตื่นเช้ามาวันนี้ตั้งใจว่าจะล้างรถซะหน่อย แต่ก่อนอื่นต้องดูสถานการณ์น้ำหน้าบ้านซะก่อน วันนี้น้ำขึ้นหรือเปล่าเนี่ย โอเค น้ำไม่ขึ้น งั้นเราไปล้างรถกันดีกว่านะครับ กับช่วง Wash Car from Home กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง RealLife Motor ก็ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้มีคลิปใหม่ออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลย ก็ด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ จะออกไปไหนก็ค่อนข้างลำบาก ช่วงนี้ที่บ้านก็น้ำท่วมด้วย ก็ยิ่งไปไหนลำบากขึ้นไปอีก ตอนนี้น้ำลดลงแล้ว ก็เลยอยากจะทำคลิปล้างรถหน้าบ้านให้เพื่อนๆได้รับชมเล่นๆเพลินๆกันไป ไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนผมล้างเนี่ยผมทำอะไรบ้างหน้าบ้านตอนนี้จะสังเกตว่ามีตะไคร่รอบบ้านเลย เพราะว่าบ้านอื่นเขายังไม่ได้ขัด แต่ผมนี่ตั้งใจขัดตะไคร่ออก เพราะว่าจะได้ล้างรถหน้าบ้านนี่แหละครับ ขอวันนี้ขอล้างเอี่ยมๆขัดเคลือบสีไปด้วยเลยแล้วกัน รถเราจะได้เงางามเหมือนรถใหม่ ฉีดน้ำก่อน ล้างตามซุ้มล้อหลังด้วย อุ้ย ตายแล้ว ฉีดแรงไปหน่อย อันนี้เราก็ล้วงสายยางเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ฉีดเข้าไปนี่ หรือกันชนออกแง้มหน่อยหนึ่งกันชนผมไม่ได้มีปุกติดด้านข้าง ก็เลยแง้มออกได้ ก็ฉีดกันไปเรื่อยๆรอบคันนะครับ เอาให้เปียกเลย เปียกโชกกันไปเลย นะ ฉีดหน้าฉีดหลัง ฉีดซุ้มล้อ ในวงล้อ ดุมล้ออะไร ฉีดได้ฉีดเข้าไปครับ ด้วยแรงดันประมาณนี้มันก็ไม่ได้ทำให้ความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องแรงดันสูงนี่ น่าเป็นห่วงเหมือนกัน ฉีดไป สติกเกอร์อาจหลุดได้ นะ ต่อมาก็เป็นการลงแชมพูครับ แชมพูผมก็แชมพูทั่วไปธรรมดาครับ หาซื้อได้ทั่วไปตามห้าง กระปุกก็ไม่กี่บาท เน้นมีฟองเยอะไว้ก่อน แต่แชมพูตัวนี้มันก็มีแว็กผสมด้วยนะครับ พอเวลาเราล้างจะช่วยเพิ่มความเงางามให้กับรถได้ระดับหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะเคลือบสีทับไปอีกที ก็ล้างกันไป ถูกันไป กระจงกันชน ตะกงตะแกรง นะ ถูกันไปสิ ไม่ได้ล้างกันมาเป็นเดือน ตามแผงจิ้งหรีด กระจกหน้า ก็ละเลงเข้าไป ผมจะล้างทีละฝั่งนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ล้างที่หัวก่อน ก็ตามข้างปัดน้ำฝน ใบปัดน้ำฝน ล้างมาตรงที่กระจก กระจกก็ถูเข้าไป นี่ ฟองเยอะดีชอบ ผสมเข้าไปสามฝา อยากได้ฟองเยอะๆ จะได้ล้างเพลินๆลื่นๆหน่อย ก็ล้างตามซอกตามมุม นะตรงแก้มตรงสติกเกอร์สติกเกอร์นี่ก็ยังไม่หลุดนะครับขับมาหลายเดือนแล้ว แล้วก็ล้างตรงประตู ประตูนี้ขี้ไคลเยอะหน่อยครับ ประตูหน้าประตูหลัง เช็ดเข้าไปสิขัดเข้าไป สกกสเกิร์ต นะ เมื่อล้างได้ฝั่งหนึ่งแล้วผมก็จะล้างน้ำก่อนเลยอีกฝั่งยังไม่ได้ยังไม่ได้ลงแชมพูนะนี่ลงข้างเดียวก่อนไม่อยากให้แชมพูมัน ติดติดสีรถนานไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะล้างออกยาก โดยกระจกนี่เราก็จะล้างให้สะอาด นะ ตอนนี้ก็เริ่มสะอาดแล้วครับพอเราฉีดน้ำเข้าไป เสร็จเป็นหนึ่งฝั่งแล้วครับตอนนี้ ก็เริ่มละเลงแชมพูอีกฝั่งหนึ่ง เช็ดเข้าไปสิถูเข้าไปสินี่ ตามซุกตามซอกตามมุมของกระจก มาด้านหลังสปอยเลอร์หลัง ก็ขัดก็เช็ดเข้าไป เห็นฟองเยอะๆอย่างนี้ชอบเลย เนี่ยไฟท้าย ลามมาตัวกันชนหลัง แล้วก็ป้ายทะเบียน แล้วก็ถูเข้าไป ถูเข้าไปเด็ ยังไม่พอเมื่อกี้หลังคาเรายังไม่ได้ล้างอ่าแล้วก็ลงแชมพูหลังคาด้วย นี่ลงฝั่งขวาแล้วก็มาลงฝั่งซ้าย จากหน้าไปข้างหลัง ตรงเสาอากาศเราก็เช็ดเช็ดไปซะหน่อย แล้วก็เอาน้ำฉีดทำความสะอาดแชมพู จากหลังคาลงมา ฉีดเข้าไป มากระจกหน้าแผงจิ้งหรีดต่อไปก็มาถึงการล้างล้อแล้วครับ ล้อนี่เป็นล้อ อาร์ อี สามสิบ มีซอกมีมุมเราก็ต้อง เช็ดไปตามซี่มันฮะทีละซี่ทีละซี่ เพื่อความสะอาด ก็เช็ดไปให้ครบแล้วก็ขัดยางถูยางผมใช้ผ้าผืนเดียวเลยนะครับ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนผ้าเลยแปรงก็ไม่มี เอาผ้านี่แหละเช็ดทั้งล้อทั้งยางด้วย ตามซุ้มตามซอกก็ขัดเข้าไป นี่ล้วงเข้าไปเนี่ย ล้วงเข้าไปตามซี่ล้อ ตามรูน็อตเนี่ยสำคัญเลยบางทีเราก็ไม่ได้เช็ดเข้าไปในรูน็อต ต้องมาเช็ดซ้ำอีกที ผมก็ใช้ผ้านี้ครับ ตามมุมผ้าปลายผ้า ยัดเข้าไปในตรงรูน็อต นะเสร็จแล้วก็ ฉีดน้ำเลยครับเอาน้ำฉีดทำความสะอาดตรงล้อตรงยาง ฉีดเข้าไปฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไปสิ นี่ฉีดเข้าไปเอาฉีดพื้นซะหน่อย พื้นบ้านเราสะอาดอยู่บ้านเดียวบ้านอื่นเขายังไม่ได้ขัด โอเคต่อไปก็เป็นการซับน้ำเช็ดหยดน้ำนะครับก็ใช้ผ้าผืนเดิมนี่แหละบิดหมาดๆเอา แล้วก็เช็ดไปเช็ดกระจกผมจะเช็ดตรงกระจกก่อนนะครับเพราะว่ากระจกถ้าเกิดเราทิ้งไว้เนี่ยจะเป็นคราบน้ำก็อาจจะไม่สวยงาม พอเช็ดไปตามกระจกตามตัวถังคราบน้ำก็อาจจะไม่สวยงาม พอเช็ดไปตามกระจกตามตัวถัง แล้วก็ปิดซะหน่อยบิดมาดบิดมาด แล้วก็มาเช็ดซ้ำด้านด้านซ้ายบ้าง เช็ดเข้าไปบิดไปเช็ดไปบิดไปอย่างเงี้ยครับ ด้วยผ้าไมโครไฟเบอร์ผืนเดียวกันนี่แหละที่เราใช้ล้างเมื่อกี้ เช็ดไปบิดไปซับน้ำไปบิดน้ำไปเช็ดไปอยู่เนี้ย นะ จากด้านขวาไปด้านซ้าย เสร็จหรือยังเนี่ยยังไม่เสร็จบิดเข้าไป บิดเข้าไปสิ โอ้ย ทั้งคันเลยเนี่ยเช็ดเข้าไปด้วยผ้าผืนเดียวอ่ะต่อไปก็เป็น ยางปัดน้ำฝนแผงจิ้งหรีด เช็ดเข้าไป ซับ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 น้ำเข้าไป พอน้ำเยอะก็บิดทิ้งบิดน้ำทิ้งไปเอาซับใหม่ ทำอย่างนี้เข้าไป จนจะเสร็จทั้งคันหรือยัง เอาหลังคายังไม่ได้เช็ดเอาเช็ดหลังคาด้วย บิดน้ำหลังคาน้ำเยอะหน่อยต่อไปก็เอาผ้าผืนสีเขียวนี่นี่ผ้าแห้งนะครับก็มาเช็ดตรงกระจกก่อน เพื่อไม่ให้กระจกมันเป็นคราบน้ำนะแล้วก็เช็ดกระจกก่อน เสร็จแล้วส่วนที่เหลือก็เอาใช้ผ้าสีน้ำเงินผืนเดิมนี่แหละเช็ดซับน้ำไป จากข้างหน้าไปข้างหลัง ตอนนี้ก็มาเช็ดข้างหลังบ้างแหละ ตรงหางหลัง ก็เช็ดเข้าไปบิดน้ำไป เช็ดตรงตัวครีบฉลามสำหรับนี่ตัวรับสัญญาณวิทยุ อ้าวเช็ดเสร็จแล้ว ต่อไปก็เป็นการเช็ดแห้งครับ นี่เช็ดแห้งก็ใช้ผ้าผืนสีเขียว ก็เช็ดเข้าไปเราจะเช็ดที่ตรงกระจกก่อนนะครับตอนที่ผ้ายังแห้งๆอยู่ กระจกจะได้ไม่มีคราบน้ำนะมาเช็ดด้านหลัง ด้านหลังนี้เรายังไม่ได้เช็ดคราบน้ำเมื่อกี้ก็เช็ดคราบน้ำก่อน เช็ดจากกระจกแล้วก็ฝาท้ายไฟท้ายกันชนหลัง ตามซอกเอวหลังอ่าเราก็ใช้ผ้าผืนสีเขียว เช็ดแห้งอีกทีตอนนี้กระจกเราก็จะ แวววาวสดใสงดงาม อ่าทีนี้ก็เอาผ้าผืนน้ำเงินมาเช็ดบางส่วนที่ยังมีคราบน้ำอยู่ หน้าหลังกันชนหน้ากระจังหน้าไฟหน้าลิ้นหน้าเช็ดเข้าไป อืมเรียบร้อยแล้วทีนี้ ต่อไปก็เป็นการเช็ดแห้งด้วยผ้าพื้นสีเขียว นี่เลยต่อไปก็ เช็ดภายในตรงซอกประตูนะครับ เอาผ้าผืนสีเขียว ผ้าผืนสีน้ำเงินนี่ก็สลับกัน เพราะว่าในข้างในเรายังไม่ได้เช็ดหยดน้ำเลยนี่ต้องใช้ผ้าสีน้ำเงินเนี่ยเช็ดคราบน้ำก่อนแล้วก็ต่อด้วย ผ้าสีเขียวสำหรับเช็ดแห้ง เช็ดเข้าไปข้างในประตูหน้าแล้วมาประตูหลังอีก ก็เช็ดตามตรงกาบบันไดนะครับเนี่ยก็เช็ดน้ำมาด้วยเพราะว่าน้ำก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ ตรงมือจับ แล้วก็เขย่าเขย่ามือจับแล้วก็เช็ดคราบน้ำ ต่อมาก็ถึงห้องเครื่องครับ ห้องเครื่องก็เช็ดฝากระโปรงเข้าไป นี่ฝากระโปรงก็มีที่เก็บกักน้ำอยู่เหมือนกัน เราก็ต้องเช็ด บางทีก็มีคราบสกปรกที่มันกระเด็นขึ้นมา โดนฝากระโปรงอ่ะเราก็ต้องเช็ดคราบ สกปรกตรงนี้ออกด้วย ทีนี้ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก ตรงนี้บิดน้ำก่อนแล้วกัน โอ้น้ำเยอะกัน อ่ะ ต่อไปก็ เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าผืนสีเขียว กับประตู ฝั่งซ้าย ฝั่งผู้โดยสาร นี่ตรงนี้ก็มีคราบน้ำหยดอยู่ เราก็ใช้ผ้าผืนสีน้ำเงินกับผ้าผืนสีเขียวเนี่ยเช็ดสลับกันไป มา มาถึงขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเป่าลมแห้งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ blower เนี่ยครับ ผมไม่มีปั๊มลมก็ใช้ blower ต่อสายไฟเอา เป่าตามจุดตามซอกตามมุม เห็นน้ำมันออกมา ไม่งั้นน้ำขังก็เป็นบ่อเกิดของสนิมได้ เราก็ใช้ blower เป่าไปตามจุดที่เราต้องการ เสียงอาจจะดังหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก เราใช้แป๊บเดียว เพื่อนบ้านคงไม่ว่าหรอกเนาะ เราไม่ได้ล้างรถมาเดือนแล้วเนี่ย เช็ดไปตามซอกตามรูกระจัง ซ้ายขวากระจังกลาง ป้ายทะเบียน เช็ดไปด้วย เป่าไปด้วย นี่ตามซอกตรงหัวโช้คเบ้าโช้ค ตรงแบตแบตเตอรี่ อ่า เราต้องเช็ดไปด้วย เป่าไปด้วย เช็ดไปด้วยอย่างเงี้ยฮะ ก็ใช้ผ้าผืนสีเขียวคอยซับน้ำด้วย สำคัญมาตรงนี้ต่อไปก็เป็นตรงรูน็อต รูน็อตนี่จะเป็นที่เก็บน้ำอย่างดีเลย เราก็ใช้ blower เป่าตรงรูน็อตตรงล้อแม็ก ก็จะช่วยน้ำออกไปได้หมดเลยครับ เป่าตามล้อหน้าก่อนตอนนี้ เป่าล้อหน้าเสร็จ เดี๋ยวเราก็ตามไปเป่าล้อหลัง แต่ก่อนอื่นก็เป่าประตูก่อน ตามคิ้วรีดน้ำประตูเนี่ย เราก็ต้องใช้นี่เป่า blower เป่านะครับ ส่วนล้อหลังนี่ก็เป็นที่เก็บกักน้ำเหมือนกันตรงหลุมล้อ ใช้ blower เป่าเข้าไป เป่าด้านในตรงแผงประตูด้านในด้วย นี่น้ำก็หยดอยู่ตามตามใต้แผงประตู เราก็ต้องใช้ blower เป่าอีก ต่อไปก็ ไปเป่าฝั่งซ้ายบ้าง ล้อหน้าซ้าย กระจกมองข้าง แผงประตูด้านใน ตรงกาบบันได ลามมากันชนหลัง ตรงไฟท้าย ด้านในฝาท้าย ตรงเอวหลัง กระจกหลัง ตามร่องน้ำฝนเนี่ย ตรงร่องรีดน้ำเนี่ย มันก็มีน้ำนองอยู่ตรงนี้ เราก็ใช้ blower เป่าไป ไล่น้ำไป นะ นี่เสร็จหรือยัง นะต่อมาก็ถึงขั้นตอนการเคลือบสีนะครับ อันนี้ผมก็ใช้สเปรย์เคลือบสีแบบทั่วไปครับที่ใช้ใช้กันอยู่ ก็ช่วยช่วยเพิ่มความเงางามได้ระดับหนึ่ง ตอนล้างใหม่ๆมันก็เงาดีเลยนะ แต่ว่าใช้ไปสักพักมันก็ประสิทธิภาพมันก็ลดลงแหละ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เคลือบอะไรเลย ก็เคลือบไปหมดแล้วครับ ไฟหน้าไฟท้ายกระจก กระจกมองข้าง กระจังหน้า กับฝากระโปรงกันชน อ่า แล้วก็เคลือบอันนี้ให้หมด ก็ช่วยเพิ่มความเงางามให้กับรถเราได้เป็นอย่างดี รถงามรถเงา ก็ใช้สเปรย์เคลือบสีได้ครับ ก็สะดวกดีสำหรับการใช้งานแบบเร่งด่วนแบบนี้ ก็ฉีดทีละส่วนนะครับ ไม่ใช่ฉีดทั้งคัน ฉีดไปเช็ดไปนะครับ ตอนนี้เราฉีดประตูหน้า ก็ฉีดส่วนประตูหน้าแล้วก็เช็ดประตูหน้า พอเช็ดหมดแล้วก็ฉีดตรงประตูหลัง ก็ไล่ตามไล่เช็ดไปอย่างเงี้ยครับ ทีละส่วนทีละส่วน เราจะไม่ได้ฉีดทั้งคันแล้วก็มาเช็ดทีเดียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำยามันจะแห้ง เราก็เช็ดเป็นส่วนๆไป ฉีดไปเช็ดไปอย่างเงี้ยครับ หลังคาก็ฉีดไป ฉีดไปเช็ดไป มาด้านหลังบ้าง ด้านหลังแล้วก็เช็ดได้หมดครับ ไฟตรงไฟท้ายแล้วก็เช็ดด้วยน้ำยานี่ได้หมด เพราะว่ามันก็เพิ่มความเงางามได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เช็ดตรงหลุมป้ายทะเบียน ฝาท้าย กันชนหลัง เราก็เช็ดกันไปเช็ดไปฉีดไปนี่นะครับ ต่อไปก็มาที่ฝั่งตะกุยยนต์อ่าเราก็เช็ดไปเหมือนทำเหมือนกันครับพอเช็ดทีละส่วน เช็ดไปฉีดไปเช็ดไปฉีดไปเนี่ยครับ อ่า เพิ่มความเงางามได้ในระดับหนึ่งแหละครับ รถเราก็จะดูเงางามสดใส ถึงรถจะเก่าแต่ว่าเงานะเว้ย <laughs> ตอนนี้อ่ะมาที่ประตูอ่ะ ประตูหลังฝั่งซ้ายบ้างละ เกือบจะครบทั้งคันแล้วเนี่ย โอ้ยนิดเดียว ตอนนี้เริ่มเริ่มเหนื่อยแล้วครับ จริงๆก็เหนื่อยตั้งนานแล้วแหละครับ ไม่ได้เริ่มเหนื่อย เล่นเอาหอบเหมือนกันนะครับ ทั้งล้างทั้งขัดเคลือบเนี่ย อือหือ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วแหละครับ อ่า ต่อมาขั้นต่อไปก็เป็นการทายางดำครับ นี่ทายางดำนี่สำคัญเลยนะครับ รถใหม่ไม่ใหม่ล้างเสร็จแล้วเนี่ยยางต้องดำครับ ไม่งั้นมันจะดูแบบยางเทาๆมันก็ดูไม่ใหม่อะดูเป็นรถรถเก่ายางเก่า เพราะฉะนั้น รถถ้าจะให้ใหม่นี่ยางต้องดำครับ ล้างเสร็จเราก็เช็ดยางดำสีล้อนะ เรียบร้อย เก็บอุปกรณ์สุดท้ายแล้วครับตอนนี้ถ่ายรูปสิครับ โอ้โหแหม ล้างมาตั้งนาน เหงื่อก็ไหลใครย้อย ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยครับ ไว้อัพ Facebook โพสต์ Facebook อะไรก็ว่าไป มีความสุขเล็กๆน้อยๆนะกับรถของเรา เสร็จแล้วก็ เอารถเข้าจอดได้ครับ ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับเช้านี้ ล้างเสร็จก็เอารถจอดก่อน เดี๋ยวเย็นๆก็ขับออกไปหาอะไรกิน อืมแต่เพื่อนบ้านถนนอาจจะเขียวๆหน่อยนะ บ้านเราสะอาดอยู่หลังเดียว <laughs> เพราะเราใช้เครื่องแรงดันขัดออกไปแล้ว เรียบร้อย ตะคกตะไคร่ออกหมดเลย หลายตลบเลยโยกไปโยกมาเนี่ย ทำมามันเป็นสิบปีแล้วครับ แต่ผมก็ยังโยกไม่เคยลงร่องลงพอดีสักที โอ้ เอาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเอาเอาคืนพวงมาลัยพวงมาลัยคืนคืนหน่อยคืนหน่อยคืนหน่อยเอาเอาตรงตรงเอาตั้งตรงตั้งตรง นี่ โยกนิดนึงเอาถอยยาวโอ้ยน่าจะแหกกันตรงนี้แหละครับ ตอนลงที่นี่แหละร่องน้ำนี่แหละ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ก็ต้องยอมนะครับ อ่าถอยเข้าไปถอยเข้าไปถอยเข้าไป สุดหรือยังสุดหรือยังสุดหรือยังสุดแล้วมั้งพอแล้วมั้งเดี๋ยวจะชนตู้แล้วนะฮะ พอแล้วมั้งอ่าเรียบร้อย จบ การล้างรถที่บ้าน Wash Car from Home นะครับ ก็โอกาสหน้าคงได้พบกันใหม่นะครับ ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ลุงลังมากเลย อะไรลุงลัง หอบสิครับ โอ้ยตั้งแต่เช้าแล้ว เออ ก็โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง RealLife Motor ด้วยนะครับ